ครับขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำ ทำทำอะไรนะครับทำอะไรนะ
ไส้กรอกค่ะ
อ๋อไส้กรอกนะครับไส้กรอกนี่ก็กำลัง
มันไส้กรอกอีสานนี่มันถึงจะโอเค
อือหืออือหือ ครับครับเดี๋ยวนี้กำลังกำลังตัดตัดไส้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นเครื่องนะครับ เครื่องที่ อะไรนะเขาเรียกอะไรเอาเอาลองลองว่าสิ คือ
เครื่องที่เราผสมไว้นั่นเหรอคะ
ข้าว
อ๋อ
ส่วนประกอบ
ใช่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 
ส่วนประกอบ มีข้าวที่เราหุงสุกแล้ว
อือหือ
ใส่หมูไป
อ๋อ อืมอืม
ตำรากผักชีใส่กระเทียม
โอเคโอเค โอเคโอเค นะครับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการยัดนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ Lifestyle by NONT ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผมอ่าดูดูครับดูครับดูครับ
โอ้ตำนานเนาะ มีเท่าไหร่ก็เยอะ
เอาไหม
อืมนี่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 วิธีครับวิธีนี่นะ
เอาไหม
โอ้ที่มันที่ฝรั่งนี่ที่มัน
วิถีบ้านๆนะครับวิถีบ้าน
มีอีกไหมมาสิ
เดิน
ๆวิถีบ้านๆนะครับวิถีบ้านเรา
เอ้ยยายหมอนมีอีกไหมมาสิ
วิถีบ้านเรานะครับ
มีเฟซบุ๊ก ที่มันเปิดกล้องคุยกับฝรั่งที่ฝรั่ง
ทำไส้กรอก ชาวบ้านชาวบ้าน แต่ก่อนก็เป็นแม่ค้านะครับเป็นแม่ค้าทำไส้กรอกขายเหมือนกันนะครับ
ให้เข้าไปดูปั๊บนึง
ปิดงบแล้วเหรอ
ลองดูลองดู
ไม่ไม่รับแล้วครับ
นึงนั้น ที่มัน
เท่าไหร่ก็ไม่เอา
ปิดโปรแกรม
บักอันเด็กที่มันที่ฝรั่งเด็กคุยกับฝรั่งเด็ก มันได้ตังค์ที่เห็นบ่
ปล่อยเอาให้
มันพอแล้ววะเปิดเถอะ
หลบ
โอ้ยตำส้มเขาก็กินบนนี้แล้ว
คุยกับมันนะ
หมอคุยไปได้หมออัดคลิป
ว่ามีการโจอยู่
คุยฝรั่ง
ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวดูครับดูดูครับดูครับ
ที่ฝรั่ง บอกฝรั่งเป็น
โอ้นี่นี่ต้องอ๋อนี่ต้องเอาเอาเอาไส้ใส่ไปให้สุดเลยใช่ไหม
ใส่ให้สุดเลย
อ๋อเอาอ๋อดันดันดันไปให้สุดเลยนะครับ ดันดันใส่ไปให้สุดเลย อ๋อ
ผมผมมาไม่เจอ
นี่วิธีการนะครับวิธีการดูผมก็ไม่เคยเห็นนะครับนี่ครับเพิ่งครั้งแรกที่เห็น ที่เห็นว่าทำแบบนี้
โทรศัพท์แพ้เยอะ
นะนะนะ
นะ
โอเค
โอ้ยปวดเอว
คนละครึ่งกันนะ
เออมันไปครึ่งอะไรเดี๋ยว เอา
คนละสิบบาทคนละสิบบาท
เอาเอาไปเอาไปเอาแค่
วิธีการยัดวิธีการยัดยัดแล้วนะครับยัดแล้ว
นี่นะ
ไปเลาะอะไรเอาคนละครึ่ง
แค่ค่าก๋วยเตี๋ยว
ว้าวว้าวว้าวยัดแล้วครับยัดแล้วครับนะครับลงไปแล้ว
เอาไว้
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
ลงไปแล้ว
คนขายมันได้ดีกว่าคนทำเลย
นี่
ตั้งมัน
เอา
นี่
ดีก็มันทันซื้อไปซื้อ
นี่ เดี๋ยวไปขาย
ปลาหมอนมันเล็กไงมัน
ฮะ ก็เอาเลขอะไรเขาว่าอะไรดีก็ลงไปลงไป
อืม อืม
กันถูกเขาถูกกันถูกก็นะ
มันได้เอาไปย่อเอ็ดมันได้มันเบาบางได้ให้
ซื้อไปสิบบาทนะสักทึกก็ทึก
โอ้
มันให้
ชำนาญครับ
มันมันแก้
ความความชำนาญในการยัดไส้นะครับโอ้โห
ไล่ๆกันหลายแล้วดิ
มีมีความชำนาญนะครับนี่ฝีมือนะครับ
แม่ขอกินหน่อย กินอันนี้
เดี๋ยวที่ที่สิบห้าไม่มาผม
กินดู
แล้วแล้วที่แบบแบบ
กินแป๊บเดียว
อยู่บ้านเขาไหม
แบบเปรี้ยวกับแบบอะไรอยากแบบเผ็ดใช่ไหมเผ็ดกับเปรี้ยวใช่ไหมที่ปกติเขามี
เผ็ด เผ็ดเผ็ดดิ เขาใส่พริกแกงอันนั้นน่ะ
แม่ขอกินหน่อย
ที่เป็นไส้กรอกไส้อั่วน่ะ
อ๋อพี่แกงที่เขาทำไส้อั่วอ๋อ
แต่เปรี้ยวนี่เขาก็เอาไว้ค้างคืน
นะครับนะครับ อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวนี่ต้องค้างคืน เออทุกว่าที่เขามีขาย
มันที่ได้ออกไปเอาให้แก้วอีกสิบโล
มันจะมีสองอย่างอยู่
อืม
ให้ครูอีกหกโลเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยไปนี่ก็ วันจับไป
แต่หนูชอบกินแบบไม่เปรี้ยว
เก็บมันเหลือเท่าไหร่ก็เอามา
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นแบบไหน
ตอนแรงไปได้ไป
อันนี้ไม่เปรี้ยว
อันนี้อ๋อวุ้นเส้นนี้ไม่
เล่าฮะ
ถ้าอยาก
เปรี้ยวใช่ไหม
ถ้าอยากเปรี้ยวเราก็เอาไว้ค้างคืน
เบิดเลยพ่อเตยบ่ต้องจงไว้
อ๋อถ้าเปรี้ยวค้างคืนได้
เราก็จงแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะไป
แล้ว
เก็บน้อยว่าเถอะ
ไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
ทันอยู่เนี่ย ที่บ่อยู่มาก็อีบ่ได้ไปขายให้แล้ว หรือไปหากระโพดเขา
หมูกลิ่นหอมครับกลิ่นหอมนะครับนี่นี่ยังไม่ได้ปิ้งเลยนะครับกลิ่นหอม
หาฝรั่งเนาะ
บ้านเนี่ยอยู่บ้านพุ่นเนี่ย
ก็ไม่ได้ขึ้นให้หรอกวะพวกนี้
อืมเหรอ
อย่าง
มันตัดใหม่
เปรี้ยว
อืม
พุ่นนะ
ห้าหรอ
มัดให้เขาหน่อย
บ่แน่เด็กก็ ไปพาไป
ว้าวว้าวว้าว
ซ่องเดี๋ยวไปเอาปลา
เดี๋ยวใกล้ใกล้แล้วนี่เสร็จเสร็จไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ
เสร็จแล้วหนึ่งเส้นค่ะ
ผมนั่งแป๊บเดียวฝรั่งที่เคยเห็นนี่หรือกดโทรศัพท์ปั๊บ นี่แปลเป็นไทย
ก็ได้ออกไปเอา
เขารู้เรื่อง
แม่ไปได้เอาให้
โทรศัพท์แปล
อืม
เปรี้ยว
ขายมันได้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
นี่เสร็จแล้วครับนี่นี่นี่ผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้ช่วย ช่วยผู้ช่วยนี่ครับมัดกำลังจะมัดครับ นี่ทำกินเหรอเนี่ย
ทำกิน
นี่นี่นี่ทำกินนะดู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 ครับทำทำกินนะครับกำมังขนาดนี้นะครับ
เป็นกระมัง
<laughs> ถ้าทำขายนะสองก็โอ้โห
ลูกดกเลย
<laughs>
ต้องทำเยอะ
โอ้
ๆลูกดก
อืม
ต้องไปลอกติดเน็ตเนี่ยฮะ บอกที่เนี่ยฝรั่งว่าประเทศน้อง
อืม
เป็นพันพันเมก บ้านเรา แค่ร้อยกว่า มันแมนเทนะพันเมกอะบ้านเขาอะ
รอบนี้มันคือหน้า เห็นปะ
ความเร็วของมันนะ
คือ
ฝรั่งมันเก่ง
น้อยๆแล้วก็หน้าเนาะ
อืม
เรามันมีเด้อ
อ่าเริ่มแล้วนะครับเริ่มนี่มัดมัดเป็นเป็นลูกแล้วนะครับมัดเป็นลูกเป็นเส้นแบบนี้นะครับ
เน็ตบ้านเราไม่ค่อยมีเนาะ
นี่ครับ นี่แหละครับวิธีการวิธีการทำอันนี้ก็ วิถีบ้านๆนะครับวิถีบ้านๆทำกินกันเองนะครับนี่ไม่ได้ทำขายนะครับ
ต้องมีวันบ้านนั่นแหละ
ครับผมนี่ก็มาดูขั้นตอนอ่าขั้นตอนนะครับดูขั้นตอนเสร็จแล้วก็
ก็ต่อยก็ต่อนก็จาน
เส้นที่สองตามมาแล้วครับผม
มีคนสั่ง
กินอะไรต่อฉันกินอะไร
เบียร์มัน เบียร์ อันเนี้ยภาพอันกันเรา
โอ้บ่ได้ตอนเลย
ของยายน้อยอุลานะ คุณน่ะอีเอาเป็นสิบยี่สิบคุณน่ะเอาก่อน
ไม่ได้
มันแน่นโหด
ไม่ได้ตอนเลยไม่ได้กั้นเลย
อืม ว่าอยากได้
เดี๋ยวเข้าไปดูฮะ
ยายหมายกระจมอยู่นะโอ้ยตอนให้บ่นะ
เอานะครับวันนี้ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับให้ดูวิธีการทำนะครับวิธีการทำไส้กรอกนะครับ
พอลูกวายแล้วก็ไว้อีตัด
อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ได้ดู
ตอนอีตัด ได้
ตอน
คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม Lifestyle by NONT นะครับ
ตอนเลยได้หน้าฝน หน้าฝนอีได้เอาอีได้ไปปลูก
โอ้ตอนมันต้องตอนแล้วนะ